สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาไกด์วิธีการเล่น Liv Solaeter กันนะครับผมนางฟ้าประจำทีมธาตุไฟ แนะนำการจัด memory แล้วก็การจัดทีมเบื้องต้นนะเดี๋ยวในช่วงแรกนี้นะครับผมเราจะไปในเรื่องของข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนนะครับข้อมูลเบื้องต้นของ Liv เนี่ยก็จะเป็นตัวกายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ damage ไฟอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับหน้าที่หลักๆของนางเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำ damage แล้วก็กึ่ง support ไปด้วยในตัวณตอนนี้นะครับผมในตอนนี้เนี่ยทีมเต็มๆของ Liv เนี่ยยังไม่มานะครับผมมันจะต้องรอนานามิแล้วก็ลีร่างใหม่มาก่อนนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นทีมเต็มของธาตุไฟนะครับแต่ในตอนนี้เนี่ยมันมาแค่ตัวเดียวก็คือ Liv ตัวนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นในทีมธาตุไฟณตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ครบนะครับผมอาจจะต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีตัวที่พอจะเล่นได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราจะพูดกันในอีกทีหนึ่งในเรื่องของการแนะนำทีมหรือการจัดทีมเบื้องต้นนะครับต่อมาเราจะมาดูในเรื่องของ skill ว่า skill แต่ละอย่างเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เราจะต้องเล่นยังไงเพื่อที่จะรีด damage ของ Liv เนี่ยให้ออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเราจะมาลงกันที่ skill กันก่อนนะครับ skill หรือว่า orb แดงนะครับผมเวลาที่เรากดแล้วเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เวลาที่เรากดใช้เนี่ยเราควรจะต้องใช้แบบสาม orb นะครับผมเพราะว่าถ้าเราใช้แบบสอง orb เนี่ยมันจะเป็น damage กายภาพแทนนะครับอ่าอันนี้คือเป็น damage กายภาพนะครับแต่ถ้าเป็น damage ธาตุไฟนะครับผมมันจะมีไอคอนที่เป็นธาตุไฟเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้มันจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมมันจะมองยากหน่อยนะเพราะว่า skill เนี่ยมันเป็นสีขาว นะครับ อ่าสำหรับในส่วนของ skill แดงหรือว่า orb แดงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ต่อมา skill สีเหลืองนะครับผมก็จะเป็นการยิงแมงหวี่นะครับผมแบบนี้นะครับผมไปข้างหน้านะก็จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยถ้าเรากดใช้แบบสอง orb เนี่ยมันจะทำความเสียหายแบบกายภาพนะครับผมถ้าเรากดสามแบบอันก็จะเป็นแบบธาตุไฟประมาณนี้นะครับ ต่อมาใน skill สีฟ้าหรือว่า orb ฟ้านะครับผมจะสร้างความเสียหายอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในระหว่างที่ศัตรูโดน skill ของเราเนี่ยก็จะมีการ stun ศัตรูตรงนี้ด้วยนะครับผมให้อยู่กับที่นะครับก็ระยะเวลา stun เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วิ สอง วิ แล้วก็ สองจุดห้า วินะครับผมเพิ่มมาทีละ ศูนย์จุดห้า วิตามจำนวน orb ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มความแรงประมาณนี้ นะครับ ในเรื่องของ skill ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของท่าโจมตีพื้นฐานนะครับท่าโจมตีพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเวลาที่เราโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะมีคลื่นลงมาตามนี้ นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมต่อมาก็จะเป็น คิว ที อี นะครับผมวันนี้เนี่ยในโหมดฝึกสอนมันไม่ให้เอาอีกตัวหนึ่งมานะครับเดี๋ยวจะเอาเป็นข้อมูลเทคมาให้ละกันนะครับผมก็คือเวลาที่เรากด คิว ที อี แล้วเนี่ยลิฟจะสร้างความเสียหายธาตุไฟ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ บนสนามนะครับผมแล้วก็จะฮิวเพื่อนที่อยู่ในสนามเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ ที เค ที่เรามีนะครับผมตามนี้นะครับส่วนในเรื่องของ Passive นะครับผม unit หรือว่าตัวละครอะไรก็ตามที่เราสลับตัวออกมาลงในสนามเนี่ยตัวละครที่สลับลงมาเนี่ยจะได้รับ buff เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสมมุติว่าลิฟต์ของผมนะตอนนี้เนี่ยอยู่บนสนามนะครับผมแล้วผมสลับตัวอะไรก็ได้ลงมาเนี่ยตัวที่ลงมาเนี่ยจะได้ buff เอ ที เค เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ตามนี้เลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยตีแรงมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของการเป็นหัวหน้าทีมหรือว่าการตั้ง leader นะครับผมเวลาที่เราตั้งลิฟต์เป็น leader แล้วเนี่ยสมาชิกในทีมเนี่ยจะได้ พลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็โจมตีธาตุไฟอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ตามนี้นะครับต่อมาก็จะเป็นสกิล call หรือว่าสกิลหลักที่ใช้ในการทำ damage ของลิฟต์นะครับผมก็จะเป็นสกิล call passive ของคาถาตรงนี้เลยนะครับวิธีการเก็บสกิล call เนี่ยให้เราใช้สกิลธรรมดาหรือว่ากดโจมตีอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับผมจะเป็นการเก็บเกจ call ตรงนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยให้เรากดหลบสองครั้งนะครับผมก็จะเป็นการเข้าหน้าต่างแบบนี้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับสกิล call ของลิฟต์เนี่ยมันจะมี สอง แบบด้วยกันนะครับผมสองแบบนี้ก็จะสร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแต่ว่าตัวคูณที่เราใช้ข้างล่างตรงนี้จะต่างกันนะครับแบบแรกนะครับผมก็คือใช้สีเดียวกันนะครับผมใช้อะไรก็ได้จะใช้กี่ orb ก็ได้นะครับผมขอแค่เป็นสีเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นยิงการยิงแสงขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมแต่ละก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมอีกแบบนึงก็จะเป็นการใช้สกิล call ที่สีไม่เหมือนกัน นะครับอย่างแบบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้สีเหลืองแล้วผมก็ใช้สีฟ้านะครับผมก็จะเป็นการยิงลูกแดงๆออกไปแบบนี้นะครับผมทั้งสองอันเนี่ย damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวคูณด้านล่างตรงเนี้ยที่มันจะเป็นขีดขีดสีฟ้าๆสีอะไรก็ตามที่เรากดตาม orb ไปเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเรากดแบบธรรมดานะครับผมหรือว่าสีไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะได้คูณประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นะครับผมไอขีดละ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่ ขีดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะเป็นขีดแบบนี้ขีดละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมที่จะคูณ damage ให้เรานะครับแต่ว่าถ้าเรากดใช้สี orb เดียวกันเนี่ยมันจะคูณ damage ได้เยอะกว่าที่เราใช้แบบสีอื่นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะอันนี้นะครับผม นี่เวลาเรากดเนี่ย orb ตรงนี้มันก็จะเต็ม แปด อันเลยนะครับผมไอขีดตรงนี้เนี่ยก็จะเต็ม แปด อันข้างล่างตรงนี้เลยนะครับผมตัวคูณ damage ตรงนี้เนี่ยมันก็จะได้ damage ที่เยอะกว่านะครับผมสรุปง่ายๆตรงนี้เลยก็คือถ้าเราจะทำ damage ให้เยอะที่สุดเนี่ยเราควรจะต้องกด orb สีเดียวกันนะครับผมแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ควรจะกดแบบให้ครบสาม orb ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยได้ damage เยอะที่สุดแล้วนะครับผมประมาณนี้ นะครับต่อมาก็จะเป็นสกิล ulti นะครับผมวิธีการใช้ ulti เนี่ยก็จะเหมือนกับของสกิล call ของเราเลยนะครับผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าสู่โดมนะครับผมโดมตรงนี้เนี่ยจะอยู่ทั้งหมดเจ็ดวิด้วยกันถ้าครบเจ็ดวิแล้วเรายังไม่ใช้ ulti เนี่ยก็คือมันก็จะบังคับให้เรา ulti ทันทีนะครับผมตามนี้ นะครับผมอันนี้เนี่ยคือบังคับ ulti นะครับ ต่อมานะครับผมก็วิธีการใช้ ulti ที่ถูกต้องนะครับผมให้เราเนี่ยกดเข้า call แบบ ulti แบบนี้นะครับผมแล้วเราก็กดมันที่เรากด call passive เลยนะครับผมแล้วเราก็กดเรียงสกิลนะครับผมอันนี้เนี่ยจะกดได้สามครั้งนะครับผมของ call ของเราเนี่ยจะกดได้แค่สองครั้งนะครับแต่ในใน ulti เนี่ยจะกดได้สามครั้งนะครับแล้วก็ใน ulti เนี่ยก็จะเหมือน call เลยนะครับผมถ้าเรากดสีเดียวกันแล้วก็กดอะไรก็ได้ที่มันเป็นสาม orb เนี่ย damage ก็จะมีการคูณขึ้นไปนะครับผมทุกสูทุก ศูนย์จุดห้า นะครับผม นะก็ประมาณนี้ นะครับสรุปก็คือถ้าเราจะใช้ ulti ให้แรงขึ้นเนี่ยเราควรจะต้องใช้สกิลที่เหมือนกันนะครับผมก็คือสาม orb ตรงนี้นะครับ นี่จะมีการเก็บ orb ตรงนี้ไอ้ขีดตรงนี้นะครับผมอันนี้คือใช้ไม่ทันนะเออก็เลยเป็นแบบนี้ก็เลยโดนบังคับ ulti ก่อน นะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อควรระวังอยู่ก็คือเวลาที่เราจะใช้ ulti เนี่ยเราควรจะต้องเตรียม orb ไว้ให้ดีนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เรากดไปแล้วเนี่ยแล้วเรากดไม่ทันเนี่ยมันจะบังคับ ulti เหมือนที่ผมทำตะกี้นี้เลยนะครับผมก็คือโดนบังคับให้ ulti นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมใช้อีกรอบนึงนะครับผม นี่ ulti ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาลืมนะครับผมลืมกด dodge สองครั้งนะครับผม นี่ นี่นะครับผมให้เรากดสามครั้งแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นการยิง ulti แบบแรงที่สุดแล้วนะครับผมก็วิธีการเล่นลิฟต์เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับผมให้เราเนี่ยตั้งสตินะครับผมแล้วเวลาที่เราจะใช้ damage หรือทำ damage อะไรเนี่ยก็กด dodge ให้ดีนะครับผมอ่านี่คือผมใช้คนละสีนะมันก็เลยเป็นสีแดง นะครับ ก็วิธีการเล่นลิฟต์ของปกตินะครับผมคนทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเราไปเล่นใน warzone หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเราจะไม่มานั่งกด call passive ตรงนี้นะครับผมคือมันจะเสียเวลาแล้วมันก็จะเปลือง core นะครับเวลาที่เราเอาลิฟต์ลงมานะครับผมหลังจากที่ลิฟต์ลงมาสนามครั้งแรกเนี่ยเราก็จะกดใช้ ulti เลย นะครับแล้วเราก็จะกดหลบสองครั้งก่อนนะครับผมอันนี้ก็ผมกดผิดนะเออผมได้กดหลบสองครั้งนี่กดหลบสองครั้งแล้วก็ใช้ skill นะครับผม ulti เสร็จแล้วก็สับไปตัวอื่นได้เลยนะครับผมก็วิธีการเล่นลิฟต์หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผม ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องการปลด limit ตัวละครหรือว่าการเพิ่ม S ของตัวละครนะครับผมในระดับ เอส เอส ของลิฟต์เนี่ยเวลาที่ลิฟต์หลบแล้วหรือว่าทำ matrix ได้นะครับผมตัวของลิฟต์เนี่ยก็จะมีการใช้ skill call นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้ skill call แล้วก็ stack เนี่ยจะเต็มสี่ทันทีตรงนี้เลยนะครับผมโดย stack เนี่ยสีของ stack ก็จะขึ้นอยู่กับ orb ที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเรามี orb เยอะเนี่ยก็จะมีการสุ่มสีไปนะครับผมตามนี้ นะครับ เดี๋ยวผมหลบอีกรอบนึงนะครับผมถ้าผมหลบแล้วแล้วผมกดใช้ skill orb ที่เป็นสีเดียวกันนะครับผมก็จะเป็นการคูณ damage ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ในระดับ เอส เอส ของลิฟต์เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมที่ลืมบอกไปก็คือเวลาที่เรากดแล้วหรือว่าเราหลบเนี่ยพันธมิตรในทีมนะครับผมจะได้รับ damage ไฟอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้พันธมิตรในทีมเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นนะครับผมก็ในระดับ เอส เอส เนี่ยเราสามารถที่จะต่อ combo ได้การที่เราหลบนะครับผมแล้วเราก็ใช้ skill นะครับแล้วเราก็เอาอีกตัวละครหนึ่งในทีมเนี่ยมาใช้ skill ต่อได้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในระดับ เอส เอส นะครับต่อมาในระดับ Triple S นะครับผมเนื่องจากที่ผมมีแค่เพียงระดับ เอส เอส นะไม่ได้มีระดับ Triple S นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่มีคลิปรีวิวนะครับผมจะมีแค่เพียง เทคเป็นข้อความเฉยๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมดูแค่นั้นนะครับสรุปง่ายๆเลยคือในระดับ Triple S เนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือ Passive ของลิฟต์เนี่ยจะขยายใหญ่ขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอัตราการชาร์จ ulti เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุไฟอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในระหว่างที่เรา ulti เนี่ยจากเดิมที่เราจะได้ลูก orb แค่เพียงหกลูกนะครับผมครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เพิ่มอีกสามลูกแล้วก็สามลูกที่ได้มาเนี่ยจะเป็น orb ที่สีเหมือนกันด้วย นะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต่อไประดับ Triple S Plus นะครับผมหลังจากที่เราสลับลิฟต์ลงมาบนสนามแล้วเนี่ยลิฟต์ก็จะได้รับพลังโจมตีเอ้ยพลัง ulti นะครับผมชาร์จ ulti เนี่ยทันทีอีก สี่สิบ หน่วยนะครับแล้วก็ตัวคูณความเสียหายจากเดิมที่คูณแค่เพียง ศูนย์จุดห้า นะครับผมครั้งนี้เนี่ยก็จะคูณที่ หนึ่งจุดห้า แล้วนะครับผมก็จะทำให้ลิฟต์เนี่ยโจมตีได้แรงขึ้นแล้วก็ ulti ได้บ่อยขึ้นนะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าให้ผมรีวิวถึงกลุ่มดาวหรือว่าการปลด limit อะไรพวกนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าทุกกลุ่มดาวทุก limit เนี่ยสำคัญหมดนะครับผมตั้งแต่ เอส เอส เนี่ยก็สำคัญแล้วนะครับผมถ้าใครจะเล่นทีมธาตุไฟให้แบบไหลลื่นนะครับผมไม่มีการกระตุกกระตักเหมือนที่ยูทูบเบอร์หลายคนเล่นนะครับผมก็คือเอาลิฟต์ออกมาปุ๊บมี ulti เลยแล้วก็ตีได้เลยอะไรพวกนี้เนี่ยก็ควรจะต้องมีตั้งแต่ Double S ขึ้นไปนะครับผมถึง Triple S Plus เลยนะครับผมก็คือทุกกลุ่มดาวเนี่ยดีหมดนะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวอื่นผมก็จะแนะนำแค่เพียงระดับ S สองตัวเท่านั้นนะครับผมแต่ของลิฟต์เนี่ยคือมันดีทุกกลุ่มเลยนะครับผมมันดีทุกอันเลยนะครับผมเรียกว่าเป็นลูกรัก จี เอ็ม เลยก็ยังได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีกำลังทรัพย์เพียงพอเนี่ยก็สามารถที่จะปลดได้ตั้งแต่ เอส เอส สองตัวนะครับผมไปถึง Triple S Plus ได้เลยนะครับผมก็ตามนี้นะครับสำหรับรีวิวกลุ่มดาวส่วนตัวของผมนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการจัดอาวุธแล้วก็การจัด memory เบื้องต้นนะครับผมในเรื่องของอาวุธเนี่ยมันตรงตัวอยู่แล้วนะคุณก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับผมคาถาของลิฟต์เนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวที่ใช้ได้นะครับผมก็ถ้าเป็นสี่ดาวก็เป็นอันนี้นะครับห้าดาวก็จะเป็นอันนี้นะครับผมหกดาวก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมถ้าคุณมีกำลังทรัพย์คุณก็เปิดมาได้นะครับก็ในเรื่องของอาวุธเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวเดียวแล้วก็มีอาวุธ type เดียวที่ใช้ณตอนนี้นะครับส่วนในเรื่องของ Memory นะครับผมถ้าคุณเปิดลิฟต์ไว้แค่ระดับ S หรือว่า Double S ขึ้นไปเนี่ยคุณจัด Memory ตามผมได้เลยแล้วก็จัดตำแหน่งตามผมได้เลยตามนี้นะครับผมก็จะใช้ของอลิซาเบธนะครับผมแล้วก็ของน้องตัวนี้นะครับผมน้องผมขาวตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับผมว่าทำไมเราถึงต้องใช้อลิซาเบธนะครับผมก็คือเวลาที่เราใช้สำหรับลิฟต์ตัวนี้นะครับผมอันนี้คือเขียนกำกับไปเลยนะว่าต้องเป็นลิฟต์ตัวนี้เท่านั้นนะครับผมจะเพิ่ม damage เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพิ่ม damage ulti เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เวลาที่เราใช้สาม op เนี่ยจะเพิ่ม damage อีก สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมเป็นเวลา ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับแล้วก็เพิ่มการ heal เลือดนะครับผมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เลยนะครับผมเวลาที่เรา heal เลือดเนี่ยก็จะได้รับ heal เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในระดับสองเซตนะครับผมเวลาที่เราสร้างความเสียหายนะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายไฟเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผม เอ ที เค กับไฟเนี่ยคือเวลามันคิดเปอร์เซ็นต์ความแรงเนี่ยมันต่างกันนะครับผมมันก็อาจจะมีเขียนแยกกันตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมตามนี้นะครับส่วนของน้องตัวนี้นะครับผมที่ใส่สองเซตเนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเก็บชาร์จ ulti เนี่ยได้เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บ ulti เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดการใช้ ulti ลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเกรดให้ดูระหว่างที่เราไม่ใช้น้องคนนี้กับเราใช้น้องคนนี้นะครับผมคือเกรดเนี่ยมันจะลดลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยตามนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์น้อยนะครับผมเปิด S เปิดแค่เพียง S เดียวหรือว่า Double S เท่านั้นนะครับผมก็ใช้ปานตามนี้ได้เลย นะครับแต่สำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์นะครับผมคิดว่าจะเปิดตั้งแต่ Triple S หรือว่า Triple S Plus ขึ้นไปอะไรพวกนี้เนี่ยคุณก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับผมเป็นน้องผมขาวตัวนี้ออกแล้วก็ไปใช้ดาวินแทนนะครับถามว่าทำไมต้องใช้ดาวินนะครับผมเพราะว่าดาวินเนี่ยมันจะเพิ่ม damage ตรงเนี้ยมาอีก สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมสามารถที่จะ stack ได้นะครับผมสรุปก็คือดาวินเนี่ยมันจะทำให้ลิฟเนี่ยโจมตีได้แรงกว่าแต่ถามว่าทำไมเราถึงต้องใช้ดาวินนะครับผมทำไมเราถึงไม่ใช้นี้คำตอบก็คือปกติแล้วลิฟถ้าเป็นตั้งแต่ Triple S ขึ้นไปเนี่ยหรือว่า สาม S ขึ้นไปเนี่ย ulti หรือว่าเกรดอะไรพวกนี้เนี่ยมันเก็บค่อนข้างง่ายนะครับผมก็เห็นอยู่ว่าระดับ Triple S Plus เนี่ยคือ ulti มันเพิ่มมาเลยเวลาเราสลับตัวละครก็ได้มาทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น ulti หรือว่าเกรด ulti อะไรพวกนี้เนี่ยคือมันเก็บง่ายมากนะครับผมถ้าเรามีระดับ S เยอะๆนะครับการที่เราเอาเจ้าน้องคนนี้ไปเนี่ยก็คือ ulti มันจะล้นเปล่าๆนะครับผมอัน damage ก็ไม่ได้เพิ่มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะแนะนำว่าให้ใช้ดาวินดีกว่านะครับผมถ้าเราบีตั้งแต่ Triple S หรือว่า Triple S Plus ขึ้นไปตามนี้นะครับคุณก็ไปใช้ดาวินนะครับแต่ถ้าคุณมีแค่เพียงระดับ S หรือว่า Double S เนี่ยคุณก็ใช้เป็นน้องคนนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับผมให้คุณเนี่ยสลับอลิซาเบธเนี่ยมาตำแหน่งที่สี่นะครับอลิซาเบธตำแหน่งสามก็มาตำแหน่งที่หกนะครับผมแล้วคุณก็เอาดาวินเนี่ยใส่ต่อตรงนี้ได้เลยใส่แทนตรงนี้ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ในเรื่องของการจัด memory นะครับผมให้คุณเนี่ยจัดตามนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณอยากจะประหยัด mem หรือว่าคุณมี mem ที่แบบมีช่องนี้อันนี้อยู่แล้วเนี่ยคุณก็จัดตามที่คุณสะดวกได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องจัดตามผมก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันได้ เอ ที เค กับ เอช พี เนี่ยมาแค่หน่อยเดียวเท่านั้นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องการจัดทีมนะครับผมก็ผมจะใช้ตารางนี้รูปนี้ในการอ้างอิงแล้วก็ใช้ในคลิปนี้นะครับผมใครที่สนใจหรือว่าอยากจะดูรูปภาพชัดๆเนี่ยก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดตรงใต้ด้านล่างคลิปของผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับก็ในเรื่องของทีมนะครับผมเขาก็จะมีแนะนำไปว่าณปัจจุบันในทีมน้องตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใช้คาเรดิน่านานามิแล้วก็ลิฟตัวใหม่ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคุณก็ค่อยๆเก็บตัวละครใหม่ไปนะครับผมอย่างนันมิตัวนี้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ทีมที่ maximize แล้วก็ดีที่สุดในทีมไฟนะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมก็จะมีรีตัวใหม่นานามิแล้วก็ลิฟตัวนี้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่นะว่าถ้าเราใช้เป็น S นี้หรือว่า Double S ขึ้นไปเนี่ยใช้ mem หรือว่าปานประมาณนี้นะครับผม memory ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็น Triple S ก็ใช้ปานนี้อะไรพวกนี้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะมาดูรูปตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะตอนนี้นะครับผมทีมที่ไอ้พวกไอ้เก่งๆอะไรตัวสุดท้ายพวกนี้มันยังไม่มานะครับมันจะมาแค่ตอนนี้หรือว่าตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีท่านผู้ชมบางท่านนะครับผมยังไม่มีคาเรน่าหรือว่านานามิเลยนะครับผมท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยในใจว่าผมควรจะต้องเปิดสองตัวนี้ดีหรือเปล่านะครับผมคำตอบก็คือไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับผมถ้าคุณไม่ใช่สายเติมหนักหรือว่าสายเก็บตัวละครเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องเปิดสองตัวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยมันก็จะตก meta แล้วนะครับผมพอมีนานามิตัวใหม่มาเนี่ยนานามิตัวเก่าก็จะตก meta แล้วนะครับผมพอมีลีตัวใหม่มานะครับผมคาเรดิน่าเนี่ยก็จะตก meta เหมือนกันนะครับผมก็ก็บอกให้ท่านผู้ชมไว้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจจะเล่นทีมไฟในอนาคตนะครับผมก็คือไอ้สองตัวเนี้ยไม่จำเป็นต้องเปิดนะเพราะว่าเปิดไปก็เปลืองแพ็กการ์ดอยู่ดีเดี๋ยวในอนาคตมันก็ตก meta นะครับโรแลนด์เนี่ยก็เหมือนกันนะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดนะเดี๋ยวก็มีตัวใหม่มาแทนอยู่ดีนะครับผมก็รีมาแทนอยู่ดีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี spoil นิดนึงนะครับผมในแผ่นหน้านะครับผมมันจะแจกเซเลน่าที่เป็นตัวธาตุมืดเนี่ยฟรีให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมเซเลน่าเนี่ยจะเป็นตัวที่ เวลาที่เราสลับตัวละครอื่นลงมาบนสนามเนี่ย passive ของนางเนี่ยจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวละครที่เราสลับลงมาบนสนามเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ passive เดียวกับลิฟเลยนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีตัวละครที่ลงมาบนสนามเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใน patch หน้าเนี่ยมันจะแจกนะครับผมจะเห็นได้เลยว่ามันเขียนว่าฟรีนะครับผมก็คือมันแจกคุณสามารถที่จะเอาเซเลน่าเนี่ยไปแทนนานามิตรงนี้ได้นะครับผมก็คือคุณสามารถที่จะสลับลิฟลงมาลิฟได้ damage นะครับผมคุณสลับไอเซเลน่าลงมาคาเรน่าอะไรพวกนี้เนี่ยตัวนั้นก็จะได้ damage ไปนะครับผมเวลาที่อยู่บนสนามอะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับในเรื่องของทีมธาตุไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังนะตอนนี้ก่อนนะครับผมเอาง่ายๆนะก็คือสำหรับใครที่มีคาเรน่ากับนานามิอยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้ทีมตรงนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าคุณไม่มีเนี่ยคุณก็ไม่จำเป็นต้องเอา black card ไปเปิดหานะครับผมคุณก็ใช้เป็นนานามิหุ่นยนต์หรือไม่ก็เป็นลีตัวนี้ได้นะครับผมคุณใช้ตามนี้นะครับแล้วก็แบบหน้าเนี่ยจะมีแจกเซเลน่านะครับผมให้เราเนี่ยมาฟรีๆอีกตัวหนึ่งนะครับผมถึงแม้ว่านางจะเป็นตัวธาตุมืดนะครับผมแต่ว่านางอ่ะก็สามารถที่จะซับ damage ของทีมธาตุไฟได้นะครับผมเพราะว่าไอการสวิตช์ตัวลงมาและได้ damage เพิ่มเนี่ยคือ damage ก็มันเป็น damage อ่ะมันไม่ใช่ damage ธาตุนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้อยู่แล้วกับทุกทีมเลยนะครับผมไม่ใช่แค่ทีมไฟนะครับ ก็สำหรับทีมไฟที่ผมสรุปมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมใครที่สงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรผมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมไว้ทางด้านล่างตรงนี้ได้นะครับผมส่วนตัวผมก็ถ้าเห็นนะก็จะมาตอบให้นะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็อาจจะไม่ได้ตอบนะก็ขออภัยท่านผู้ชมไปด้วยนะครับผมถ้าผมไม่ได้ตอบคำถามอะไรไปนะครับแต่ถ้าผมเห็นแล้วเนี่ยผมก็จะมีการกดหัวใจเอาไว้ให้นะครับก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมผมขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับผมถ้าชอบก็ลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
奇跡だというのなら、この。